สวัสดีชาวโยโย่ชาวแรปโย motherfucker วันนี้มาเจอกับผมในเกม Garena Free Fire นะครับเนาะ วันนี้ เออนะครับผมก็ เมื่อเมื่อวานนะครับผมก็ได้สุ่ม ได้สุ่มไปนะผมต้องขออภัยที่ผมไม่ได้อัดคลิปสุ่ม ในนะชุด อีโว นะครับนะฮะผมก็แลกเป็นตัวผู้หญิงมานะครับ นะ วันนี้ผมก็จะมาเติมนะ เติมเพชรอีกแล้วนะนะ ได้หกร้อยเพชรเติมสะสมอีกห้าสิบเพชรครับน้องๆเออ ผมก็ได้ตังมาเยอะนะครับ กูรับนี่ เติมยังเมื่อกี้ นี่นะเออวันนี้ผมก็ จะได้ป่ะนี่ เพชร เอาป่ะ คือ นี่อยากได้ป่ะเฮ้ยอยากได้ครับเอออยากได้ นี่ชุดอะไรวะ นี่แค่เติมไดมอนด์ นี่ขายไป เนาะอ๋อเนาะ โอเค เติมสะสมเพชรนี่ไม่ได้แล้วเนี่ย เออเดี๋ยวนับเดี๋ยว เนี่ยโอ้โหไปพลังคริสตัล จงรับไปซะเออเฮ้ย แค่นี้หรือแค่นี้ใครๆก็รับได้เอา มาครับเจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้ทำไรเจ้านี้ทำไร พอสร้าง อากาศครับดูนะอย่างเท่เออ อย่างเท่นะนอไปได้โอ้เสียเวลา นะครับ เมื่อวานผมก็เพิ่งเติมไปนะเนี่ย ที่เติมเอานี่ไปเว้ย เออดูผู้หญิงราคาเท่าสูง ผมก็อยากได้อันนี้อยู่นะแต่แบบไม่มีตังค์ครับเออ โอ้ชุดนี้ก็เท่นี่เหมือนด้านหลังเออ ผมว่าสีทองก็สวยนะ เราเราไม่ไม่ใช่เรื่องนั้นนะผมก็จะมาสุ่มนาคน้อยนะครับนะครับเออ ผมก็จะสุ่มนาคน้อยนะครับ มาเดี๋ยว โอเคนะหน้า สุ่มนาคไปเดิมไปเลยสองร้อยห้าสิบเพชร ใครว่าไม่ต้องแสดง ทุกคนผมทุกคนว่าจะได้ ทุกคนว่าจะได้ไม่ได้กดไลค์อ่ะกดไลค์เพื่อให้ผมได้กล่อง กดไลค์ให้ผมให้ผมได้นะนาคน้อยนะเออคือ นะกดไลค์อ่ะกดไลค์แล้ว ถ้าพวกถ้าถ้าพวกน้องกดไลค์แล้วสุ่มเลยนะครับอืม กดไลค์ถึงสิบไลค์ด้วยนะ เจ้านี้ เฮ้ยทองมา ได้เปล่า นี่โอ้โห อ๋อ ผมไม่เจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บแล้วนะเออสูบไปดีกว่า ต่อไปกองทอง มาแล้วว่ะเฮ้ยหน้าปะนี่ เย้ชุดดีเจหน้าเอ้ยขอตัวตัวตัวมาไหม โอ้โหตัวมันไม่มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ตัวไม่มาอีกแล้วครับดู ผมก็ผมก็จำผมก็จะไม่สุ่มนะเออคือ ไป ผมผมผมเสียเพชรไปเยอะมากครับน้องๆ <laughs> มาตัวนาคนี่ครับผมก็ จะมาแลกตัวนาคกันนะครับนาโอเค ใช่ตัวนาคไหมเออ แลกกันเนาะ นี่ครับ โอ้ดีเจนาคครับดีเจนาคนะผมก็ในสุดผมก็ได้ตัวนาคมาเป็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับเออตัวนาคนะครับนา อือหือ ไปแลกไปด้วยเออ ไป ไอ้ไปนี่ไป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  ผมก็ได้ตัวนาคมาเป็นกันเรียบร้อยนะครับอือหือ แม่ ดูผมได้ตัวนี้มาก็ได้ครับดูเอา สัตว์เลี้ยงเนี่ยเออคือ ตอนแรกผมนี่อยากได้มาตั้งนานนะเออเห็นไหมนาคเออ ผมไม่ได้โบลิ่ง ผมไม่ได้โบลิ่งแต่ผมได้นาคครับอือ อ่าใครที่ชอบให้ผมทำคลิปสุ่มแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับกดกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สิบไลค์นะ ถ้าไม่ถึงสิบไลค์ผมไม่ทำคลิปต่อนะอือรอหยอกหยอกหยอกครับนะหยอกหยอก เมื่อวานนะผมเพิ่งไปอัดคลิปในเกมหนึ่งเกมหนึ่งนะนะ ผมก็ไปเจอคู่รักคู่หนึ่งนะครับเออก็คือผมไปแกล้งเขานะครับนะเดี๋ยวคลิปอาจจะลงวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ไม่รู้นะครับนะ กดไลค์ด้วยถ้าอยากดูคลิปกดไลค์ด้วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะเฮ้ย มาอัพตรงหน้าไป ถ้าซาตรงหน้านะเออ นั่น skin หน้ากูก็มีไม่ใช่ ใส่ skin หน้ายังไงวะนี่ skin หน้ากูอยู่ไหน เพื่อน